อ่า สบายดีเนาะเดี๋ยวปลดแว่นหน่อยเด้อปลดปลดแว่นหน่อยเด้อหามหามดาวดาวมาหามดาวมา คือตอนนี้เขาอยู่
ใส่จังซี่เลย
สตูนี่บางนัดพาลงคือเก่าเนาะ แล้วก็ บอลที่เขาเคยมาถ่ายแล้วเธอนึงตอนนั้นกับนางหน่อยเนาะอุปกรณ์ไฟฟืนโอ้
ใส่ได้ไวไป
แต่ว่า ไฮไลท์ของงานคือไฮไซสุดอันนี้ไอ้โต โอ้ย
อ่านุ่งแต่นี่ก่อน
ไฮไซสุดดิเอออ่ะกูครั้งแรกที่ได้ออกรายการโทรทัศน์ของของลาวเขาเนี่ยแหละหรือว่าของ
มักนัดผ้าลม
แมงงานเขาล่ม
น้องหัดแก้เสื้อข้างในออกก่อน
เออแกเสือฮูดออกก่อน
เย่
โอเคเดี๋ยวสิมาเบิ่งกูด กูดเท่าที่ใส่สุดนี่
ใส่นินจาเตา
ตัดเอาแน่นอน
เออดินจาเตา
จะสิใส่จังซี่เลยวะฮะเออจะแก้เสือก่อน
แก้เสือแล้ว
อ๋อขอขอใส่ส่งหน่อยเนอะเพราะว่าขั้นโบใส่มันสิ
ได้ได้ได้ใส่ได้
หามหามมือตุยอยู่
จะ ของเจ้า
เจ้าสุดนี้เจ้าสุดนี้เจ้าสุดนี้
เป็นมาริโอ
อ๋อสุดมาริโอวะเอ้ยใครแด่
เด้อันนี้โอเคนี่นะฮักดี
เออใครแด่เขาได้สุดมาริโอวะเจม
หมวก เทียบหมวก
สุดมาริโอใส่หมวกดิ
บอมันจะมีหมวกเลย
มีหมวกเฮดนะบ่
เออมาริโอน่าฮักดีปะ
เออมาริโอ
เฮ้ยดีป่ะ
เฮ้ยมาริโอมันตรงมีแขวนะแหมโอ้ยมาได้
ใส่ถุงมือพร้อม
นี่ก็ทีมงานก็ตูมเขาเนาะ
เออนะไม่หาว่าใส่
แม่นหรอว่าให้ออกวะเห็นอยู่เน็บนึง โอ้ยยังดอก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้ไอ้
ยุติลุกขึ้นดูลุกขึ้นก่อน
เบิ่งยัง น้องไอ้ไหวบ่ <laughs> ยัง
เอ้ย เอาคือบ่เห็นหัวนุ่มคือไอ้โต
เป็นคน ลึกในเลย
ดึกเลยอหย่างวะ อ๋อโอ้คือคือคือ
อ่านั่นแหละ หนึ่งแต่ว่า
มาริโอเอ้ยเอาทาเลเทียนเด็ดเด็ดเด็ดไอ้
เอ๊ะโอ้ใส่หมวกเลย
น้อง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 
อันนี้คือ
ใส่ผิด
เออเจเจมคือว่า
เออ
เจม
ไม่เล็ดไม่เล็ดเนี่ย
คือคือเจมปินมาก่อนนี่น้องก่อน บอกเอาขึ้นหน่อยหนึ่งที่ใบมันไหน หมวกหมวกใบหมวกขึ้นหน่อยหนึ่ง
เอาอันนั้นมาตัดได้เนี่ยติดมีตัด
นี่นี่
วิจัยใส่สุดนินจาเต่า โอ้ขน
นินจาเต่าดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณไม่แก้เสื้อออกก่อนมันจะเป็นยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งจะมาจะมา
เกณฑ์หัวนุ่มมา บิ๊ก
เออแก้เสื้อออกก่อน
มึงแกเสียแล้วดิเห็นหัว
จะมาถ่ายเอาเป่า
แมนแก้เสื้อ
นุ่ม
ผมทำไม
ออกแก้เสื้อออก
เยี่ยว
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ตายแล้ว
ได้ละภาพเก่าแล้ว
ดูท่านผู้ชม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบิร์ดเลยปะ ขา
โอ้จะมาทำแปดออก
เอามึงใส่ส่งข้างในต่อทำแปดอะไร
มันใหญ่เด้เนี่ย
ใส่
มันใหญ่เกินขนาด
พยายามบังเอาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะขอโทษเลย
ดูผู้บ่าวใส่มองครับท่านผู้ชม
โอ้ยตายแล้ว ล้างล้างเสียกูดโอ้เซ็กซี่เกิน
มามาเทเล็กมาเทเล็ก
มาแต่แรกกันเลยสุดมัดขอดเลย
นี่ก็จะทำการอ่าใส่ชุดอ่าเป็น
สุดยอดเลย
ดิงจะเต่านะ เอาพอใส่ถือว่าว่ามือนี่นะ มันคือเป็นบิดบิดอยู่
กำเบิ้งกำได้ปะ
โอ้ยอย่างวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เออเออทางหัวเจ้าทางหัวเจ้า
แม่นปะวะ
ว่าไอ้ใส่สุดอันนี้ใครได้ไอ้ใส่สุดมาริโอ
เออ ไปใส่ไปใส่แม่เล็ด
ดูท่านผู้ชม
มึงใส่ส่งข้างในดิกด เออแค่นี้
ตอนนี้ก็จะทำการใส่ชุดดูผู้บ่าวใส่ม้องหำก็อยากแปดออกข้างๆหน่อยหนึ่งนะ
โอ
หำแปด
โอ้
ที่แน่ๆ
เอ้ยไอซีหูอีดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
โอ้ต้องติดไฟเดย์ก่อน
มาผู้บ่าวใส่มองนี่ก็คือเป็น
ติดไฟเดย์ก่อนยังหูด
มาริโอ
มาริโอก็อยากเวอร์ชันใหม่นะแค่ก็อยากฉุกชวงออก
อ้าว
มาริโอเวอร์ชันใหม่
มาริโอกินเฮดไลน์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิเปลี่ยนไปใส่สุดอันนั้นเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
มาท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็
โอ้มีสุดเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อ่องแหละใส่อ่องแหละ
มาเลยแรกออกมา
ดู
โอ้ คือไป
คืออย่าง
มันบอกคือบอลหัดขำอึดตุยกับทองมึงออกนี่
เอ้าตัวนี้เต่าอันนั้นเด้เต่ามันกินหลาย
เฮ็ดได้นี่นะ
ดูท่านผู้ชม
โอ้
ถ้าใส่ไม่เด็ดก็เลยจะ
แล้วก็มีหนวด
เออมันอยาก
หนวดแต่หนวดก็มีละ
หนวดหนวดบ่ติดก็ได้หนวดบ่ใส่
ตรงๆ ตอนนี้กำลังใส่สุดละ มีหนวดนะมะใส่หนวดนะมะ
เออเป็นกับเออมันเป็น
เออใส่หมวกอะ
อันนี้บ่
แป้งหนวดให้มันเออแป้งแป้งหมวกอะไรวะนี่ เออแป้งหมวกให้นะ
มันมันต้องแต่งทรงผมแล้วบอก
บ่บ่
พออันนี้มึงมันคาแบบ
แล้วก็ใส่ถุงมือน้ำเด้อ
ใส่ถุงมือนะมะ
เออถุงมือ
หนวดกับถุงมืออยู่พี่
อ๋ออยู่คนมา โอเค
ที่บอก
แค่อันนี้เป็น
ได้บอก
แหวนอยู่ใช่ปะบ่เห็นแหวน
ให้ให้มันแน่นนะแม่บอก
อ๋อ
โอเค หนักเลยเว้ย
อ่ะใส่ถุงมือก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้มาอย่างเท่อย่างกี้
คัดหลังโสสุดมันเบอร์อีกแล้วมันไง
เห็นบ่
มันต้องคัดก็มันเป็นสไตล์ของมันตรงเลงตรงเลงสิบอก
มันหลมโพด
เห็นบ่
มาริโอมันก็เป็นจังซี่แหละ
ซ้ายคัดหลังโส
ข้างหลังยังไง
มันมันหลบเอาเข้าในนึง
มาที่
อ่านั่นน่ะ
ก็ได้เอาลิ้นเอาลิ้น
แต่บ่ต้องหล่มบ่ต้องแน่นหลายปล่อยอีก
โอเค
โอเค
ไปหกเลย
ประประมาณนี้บอก
แมนต้องลำหลบ มาแล้ว
มันโอจก มันโอจกว่าไงคะ
เดมาริโอตุ้ยมาริโอจอยไผ่มาริโอ
จก
เดทั้งสอง
เฮ้ย
ต้องแยกคนละทีมเด้อมาริ
บบนเป็นมาริโอมาเด้อเด้อ
อืมติดบ่เนี่ย
บอบติดก็ได้มีหนวดแล้ว
ติดบ่
ขั้นสุดมาที่ต้องแยกอีก
ปะขึ้นเลยขึ้นเลย
เอ้ยหรือว่า
เดี๋ยวไพ่เห็ดบ่าวไอ้โต้วะทำไมเราใส่สุดนี่
นินจาต่างหากมาริโอต่างหากได้ไง
เนาะเออ
คือหมายเราใส่สุดอันนี้
บอนี่ก็โอเคอยู่
แม่นวะ ได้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 
อ่ะโซ
คือตอนนี้ แต่งสุดแล้วแล้ว
มึงสภาพคนในมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่แม่
เดี๋ยว เอาเตาอะไรกะ สุดมาริโอคือบ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสิไป เบิ่ง นี่โอเค
ออกมาก่อนแล้วยังหายตัวเลย
ปี๊บ
ออกมาแล้วครับออกมาเจ้าบ๊ายบายกล้อง จะเบิ่งกล้องเด้อ จำที่ไว้ประจำกล้องเด้อ
โอ้ย
ออกมาเบิ่งกล้องแต่กล้องนี้
เอ้าไอ้ไกลคือบ่นุ่งสุดแบบนี้จะคือนุ่งสุดแบบนั้น
ตายมันก็เห็นมกเอ้ยตัว
เอ้ย
เออ
บางทีอะไรเฮ็ดบาไอ้โต้เฮ็ดอุกปุกอยู่
ปุกเลย
อันนี้มกอยากซ้ำ
ซ้ำอย่างวะ
บายบายก็ละจึงออกมาออกมารับหาไอโต้คนที่สอง
ยังไม่ได้ถึงซ้ำเถื่อ
ได้นี่คือเด้อใส่มาริโอ
ออกมาแล้วไปเบิ่งนี่
แมน
ผู้ดีเข่าก็เออไกลเลย
คือเลยเว้ย
มาเร็วใส่เกิบเลย
นะฮะ
มาริโอ
อากันใส่เกิบเลย
ผมคือนินจาเต่า
เดี๋ยวผมก็จะถ่าย
ไหนไหนเต่าคุณ
หน่อยหนึ่งนะ
คือภารกิจของผมก็คือล่าคนนะ
โอเค
วันนี้เตาหลายโต
แต่ว่า
ใครจะมาแต่เตาบ่มากิน
เออนะเตาก็มีซีเตาก็มีซีเลยวะเอาเดี๋ยวเจ้าคือเป็นยังก่อสโนไวท์
อันนี้
เซเลอร์มูนตอน
เอา
อันนี้แตบ
เท่า
เอาตอนเช้า
ตัวนี้มันแตบ
แต่แต่
แตบแล้วเนาะ
ดูสามสั้นเลยแหละ
แตบแล้วเนาะตัวนี้
อะไร
บอไอ้เจ้าโตเห็นอุกปุกอยู่
อ๋อมันกระแตบเลยนี่น่ะ
เห็นบาปเราเกิน
อันนี้เตาเท่า โหงไป
โอ
โอ้หางเต้า
้
โอ้นางบนเห่าเนาะ
คุณจีเจมคุณสุดยอดเลย
เดี๋ยวปิดปิดดิ
ฮะ
เอาใส่เกินหน่อยวะ
ใจ
เอา
เอาเอาสีบัวซะ แบลแบลหน่อยไงเออ
มึงยิงดีได้ชุดเท่เลยมึงนอก
อ๋อ แม่นบ่เออดา
ดอกไฟดับ มึงนอกหันหลัง
โอเคตอนนี้เขาสิเขารายการ เดี๋ยวจะ พักเบรกเขาจะมาถ่ายเบิ่งไหมเนาะ
มาให้พี่เจมส์ให้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัวนี้
โอ้เห็นตัวจริงยัง
ต้องไป
น้อยๆอยู่เนาะ จักปีละ
เซตสาก่อนเซตไฟเซตยังก่อนเด้อโอเคเนาะ โอเคพักเบรกหน่อยนึงเนาะ
อ่ะคลิปไปจบไปเพียงแค่นี้เนาะ
พักพักพักเบรก
โอเคเนาะ
อ่าสบายดีเนาะ
เฮ้ยโมเมนต์ยังยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่จบยังไม่จบตอนนี้เขาก็ผู้ที่ กำลังพักเบรกประมาณสิบนาทีเนาะ ยังอีกประมาณเกมนึงแล้วก็ อ่าจกของขวัญแจกรางวัลแหละตอนนี้ เขาก็อาจจะนั่งพักผ่อนก่อนเนาะแว่นเขาเบ้ออะไรตั้งใจแล้วบ่ได้ใส่แว่นให้ตอนนี้นี่นี่บ่ใส่แว่นให้เด้อ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะอ่า ว่าการต้อนรับประมาณไหนนี่เนาะก็สิมีขนมข้าวต้มยังแบบรายการนี้แบบ support เต็มที่บ่มีหิวแน่นอน เต็มน้ำในฟืนไฟมีครบ
ไป เครื่องบัวเนี่ยไป
แหว ขนม กินขนมยังฟันเน่วะกินฟันเน่วะอ่า พักเบรกแป๊บนึงจังสิทายไหม ใกล้ๆสิแล้วแล้วแล้วเวลาสิทายใหม่อีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนแป๊บนึง เอ๊ะตอนนี้ก็คือเรียบร้อยเนาะไอ้ ไอ้ต้นน่ะเป็นประมาณนั้นไอ้ไก่ นี่มีเพลงของเฮานำ <coughs> จะว่ายังหน่อยรับตาผมแม่กิน
หนึ่งสองบาทหนึ่ง
ถ่ายโพสถ่ายโปสเตอร์เนาะ โอเคตอนนี้ก็มากสุดดินตาเตาของ กูดเนาะเป็นไงความรู้สึกที่เฮามาถ่ายรายการ
มวน
ม่วนที่โอเคเนาะ
อ่ามวนมวนยังแห้ง
รางวัลอะไรยังไงรางวัลเฮา
ที่ได้เป็น
อ๋อนี่เนาะรางวัลของกูได้นี่
อ่า
ได้อ่า
power bank
เออแวงแหละตัวนี้มันยังครีมแม่นบ่
ครับอันนี้มันมีครีม
ครีมเนาะแล้วก็ได้จอก
เจาะเฮ้ยมันตุกน้ำ
จอก แล้วก็ได้เคสเอ power bank
พาร์ พาร์บรัช ให้ย้อยให้ย้อนอะไรกัน
เนาะแต่ว่าเฮารอบนี้เฮามาเฮาเขาเฮงนะเฮาได้รางวัลที่หนึ่งเอ้ยเฮาได้หมอแดงหมอหมอนี่ แล้วก็ได้ถ้วย แล้วก็ไม่โกไม่กวาดน้ำเนาะนี่สองอย่าง แล้วก็ เจม เจมได้ยังเนี่ยเอามาโซ่หน่อยดู
มีมากอ่ะ
ฮะ
ตั้งมือมีเจ เจมถ่ายคลิปเจม
อ่า โอเคเนาะคือ เฮาก็สิบิ๊กใหญ่ยักไหนยังเนี่ย เจมหลายๆอย่างอยู่นะเมื่อกี้นี่เจมเอาฟ้าใส่ละเจมของขวัญ
นี่
โอเคเนาะคือสิปิดคลิปซ้ำนี่แหล้วเนาะขอบใจ ที่ทุกคนมักแต่ก็เบิ่งติดตามเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิได้กลับปักเซ่เนาะแล้วก็สิได้ถ่ายคลิปกับนางหน่อยแล้ว อ่า เอฟ ซี นางหน่อยบ่ต้องฟ้าวน้อยใจเนาะได้เจอกันแน่นอนเดี๋ยวเดินทางกลับแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่า มันโควิดเริ่มสิกลับมานะมันมีแบบว่า เขาก็เลยปิดผับปิดร้านเบียร์ร้านหยังนะอยู่เวียง เขาก็ได้ cancel คอนเสิร์ตที่พวกเขามาทัวร์นะเขาก็เลยสิได้กลับมื้ออื่น เพราะว่าปกติมันวันที่สองเขาต้องได้ทัวร์อยู่อ่า เขาต้องได้ทัวร์อยู่ เวียงอีกนะหานแบทแมน กับหลวงพระบางกับบ่ได้ไปซ้ำเขาก็ cancel เนาะเขาก็เลื่อน มีแต่รอบหน้าจะสิมาใหม่ถ้าโควิดซาลงมาคันว่า ตอนนี้ก็บ่ทันมีไผติดเชื้อเพิ่มหยังดอกแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะจะรักษาแบบว่า อ่าตามคำสั่งของทางงานเทิงเพิ่นนั่นแหละเราก็ต้องปฏิบัติตามเนาะเดี๋ยวสิกลับไปถ่ายคลิปกับนางน้อยแล้วตรงไร่ตรงนาเนาะมาโดนได้ก็คิดฮอดบ้าน บ้านอยู่ตรงหน้าเขื่อนอยู่ตรงหน้าเลยเนาะ เจอกันคลิปหน้าขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปแล้วก็ support เฮาตลอดมาขอขอบใจหลายๆเออเดี๋ยวเดี๋ยว อีกหน่อยนึงก็ได้เด้อ นี่โซ่โซ่ว่าเจมได้ยังแน่เจมได้ลำลำโพงมาเวลแล้วก็พัดลมแล้วก็เข่า
ลำวง
แล้วก็ได้นี่อีกหมอนปอกนี่
ได้ ปอกหมอน
หลายๆมันเกิน
หมานนะครับ ก็หมานนะ
หมานเอ้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย